สนับสนุนโดย Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้มีเงินคืน พร้อมบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Zenless Zone Zero บนเว็บ รับไปเลย Richman Coin นะครับ ใช้เป็นส่วนลด พร้อมกับบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน และยังมีเกมชั้นนำอื่นๆ ให้เลือกเติมอีก สามารถจ่ายได้หลายช่องทางด้วย เติมได้ทั้งบนเว็บไซต์และ LINE นะครับ เติมเกมราคาถูกได้แล้ววันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นฮะ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Zylnazter เนาะวันนี้เรามาแชร์ build Gemling กัน ก็ผมเล่นสายระเบิด แล้วก็จากที่ลองดูในหลาย ๆ คลิปเนาะของต่างชาติ ส่วนมากเขาจะเป็น Witch Hunter บ้างอะไรบ้างเราเลยรู้สึกว่าอ่ะ คือยังไงสายระเบิดเนี่ยอยากให้เล่นเป็นเป็นในส่วนของ Gemling มากกว่า เพราะว่าตัว passive passive ของ Gemling มันมันค่อนข้างเอื้อกับสายระเบิดมากกว่านะครับก็คือตัวนี้ Gem Stud นะครับ ตัวนี้จะทำให้เราใส่ support gem sup ได้นะ มันทำให้เราสามารถ build แบบ build ได้เยอะมากๆนะครับ อ่ะเราจะเริ่มจากอะไรก่อนดี เริ่มจาก skill ที่ใช้ก่อนแล้วกันนะครับ skill ที่ใช้เนาะผมจะไล่เรียงนะครับ คิดว่าจริงๆแล้วเป็น หนึ่งในอาชีพที่อยากให้ใช้ทุก skill เลย แล้วก็คนที่เล่นเมาส์เมาส์คีย์บอร์ดจะสะดวกกว่า เพราะว่าคนเล่นเมาส์อย่างเดียวก็จะเล่นได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่มัน kite ยากเนาะมัน kite มอนยาก มันต้องถอยไปยิงไปถอยไปยิงไปด้วยนะครับ แล้วก็ คนเล่นจอยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะระเบิด เพราะว่าปกติสมมติวางเมาส์ใช่ไหมอ่ะเรายิงไกลสุดนี่แรงส่งระเบิดก็จะไกลหน่อย ยิงใกล้ก็ส่งใกล้ๆอะไรอย่างงี้ครับ มัน adapt กว่า skill เนาะก็จะไล่เรียงไปเลย ผมจะไปเอา gem มาก่อนละกัน จะได้เห็น ว่า มันประมาณไหนนะเวลาเรากด up skill อ่ะประมาณนี้ก่อน ฮึบ skill ที่เราจะใช้เนาะช่วงแรกตอน grinding level แรก ๆ เลยนะครับ เราจะใช้ในส่วนของพวก skill สายยิงปกติเลย คุณชอบอะไรคุณใช้ไปก่อนได้เลยจนกระทั่งคุณเริ่มได้ explosive แล้วก็ flash grenade สอง skill นี้จะเป็น skill ที่ เก่งมาก ๆ ในช่วงแรกแต่ต้อง modding หน่อย อย่าง explosive ช่วงแรก ๆ ก็จะใส่เป็นแบบว่า scatter อะไรอย่างงี้ครับ แล้วก็อันนี้จะใส่เป็น gem gem support เราจะใส่เป็นชื่อว่าอะไรนะ ไอที่ลด second wind second wind อันนี้จะลด cooldown เพิ่มชาร์จ อ่าใช่ จังหวะ จังหวะล้มบอสสำคัญมาก คุณเก็บเวลขึ้นมาเรื่อยๆปุ๊บ จนกระทั่งคุณได้ gas grenade นั่นแหละ ความสนุกจะเริ่มขึ้น เพราะเราจะมีระเบิดไว้ combo กันแล้ว ถึงมันจะ nerf ไปแล้วก็ตามนะ ถึงจะ nerf ไปแล้วก็ตามนะครับ แล้วก็ มาอีกทีหนึ่งที่เราจะเริ่มรู้สึกว่าตัวละครเราเก่งขึ้นก็คือตอนที่เราได้ explosive shot มา skill นี้เนี่ยจะใช้แทน skill ยิงทั้งหมดเลย เพราะเราจะไม่ใช้ skill ยิงละ build นี้คือถ้าใครได้ดูใน stream จะเห็นว่าผมเน้นการที่เราโยนระเบิด แล้วใช้ explosive ในการจุดระเบิด ไม่ต้องรอ fuse time เนาะ แล้วก็ระเบิดนะครับ เอาหมดเลย ถ้าส่วนตัวผมก็คือผมจะมี artillery ballista ด้วย คือป้อมเนี่ย damage มันก็ดีพอสมควรแต่หลักๆ คือเราไม่ได้ต้องการ damage จากตรงนี้ขนาดนั้น เราต้องการเอามาใช้เป็น dummy ในบางครั้งก็คือแบบฉุกเฉินปุ๊บทางแคบวางป้อมดักหน้าเลย มอนก็จะยืนตีป้อมมันก่อน ก็จะมี space ให้เราเล่นต่อนั่นเองนะหลักๆ ผมก็จะใช้เนี่ย skill ที่เป็นสีเทานี้ทั้งหมดเลยนะครับ Emergency Reload นี่ก็เอาเพราะว่าด้วยความที่ตัว Explosive Shot มันใช้ได้แค่ สอง นัด ถ้าฉุกเฉินจริงๆกดปึ๊ก แบบกดเพื่อ reload แล้วก็เอาจุดระเบิดต่อได้เลย เรามาเก่งอีกทีตอนเลเวลประมาณ ห้าสิบแปด ครับ ตอนเราได้ cluster อันนี้จะเก่งมากๆแล้วเพราะว่าเราจะเคลียร์มอนได้ สอง skill เลย อืมเดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของการ breakdown ว่าแต่ละ skill ใช้ gem อะไรกันบ้างนะครับ เอ๊ะหรือดูไปเลยดีวะ อ่ะดูไปเลยแล้วกัน อันนี้ต้องบอกว่าผมเพิ่งเปลี่ยนธนูมา อันนี้เป็นธนูของ act act ที่แล้วของผม act หนึ่งเอ้ย act สามธนู act สามผมเนี่ยก็คือเป็นธนูที่ผมเองก็ไม่รู้เนาะเราก็ใช้ Exalt Orb ในการนั่งทำเองนู่นนี่นั่นจนแบบว่าเออมันก็ออกมาประมาณหนึ่ง แล้วมันไม่ค่อยดีมากก็เลยไปซื้อในตลาดได้ราคานี้มาประมาณ ห้า Exalt Orb ก็ไม่ได้ถูกไม่ได้แพง แต่ว่ามันก็ทำให้เราผ่านคอนเทนต์ง่ายมากเพราะมันรี mana หลังจากฆ่ามอนมันก็จะแบบไม่ต้องกด mana เลย แล้วก็ได้ได้ damage ระเบิดที่พอใจพอสมควรแล้วกัน อย่างถ้าสมมติใส่เนี้ย damage อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ใช่ไหมทีนี้วันนี้ผมเพิ่งกดเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นอ่าธนูของ Act สาม Cruel มา damage โดดขึ้นมาจาก สองพันสี่ร้อย กลายเป็น สี่พันหนึ่งร้อย มันโดดเยอะมากครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเป็น off physics ด้วย คือหลักๆเลยแรงไม่แรงระเบิดอยู่ที่ physics เป็นหลัก แล้วก็พวกไฟอะไรอย่างนี้เสริมได้ แต่ว่าตัวนี้ที่มันดีเพราะว่า หนึ่ง คือมันมี damage ธาตุสองธาตุ จริงๆ ถ้ามันเป็น physics ได้มันจะดีกว่านี้ แต่อันนี้ผมแบบซื้อๆไปก่อน สิบห้า สิบห้า x เอง อันนี้ชิวๆ แล้วก็ได้ off attack speed attack speed มีผลกับระเบิดยังไง attack speed จะทำให้ระเบิดมี cast time ที่ถี่ขึ้น มี gap gap ระหว่างระเบิดน้อยลง ก็คือเราสามารถใช้ระเบิดแล้วเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น หรือใช้ระเบิดแล้วซ้ำได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้ แล้วก็จริงๆ passive ที่สำคัญแต่ว่าไม่ควรอยู่ในอาวุธก็คือการได้ mana หลังจากการฆ่ามอน ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าผมก็ใช้ไปก่อนอีก เพราะเดี๋ยวช่วงหลังๆ เราก็ต้องเปลี่ยนอีกรอบนึงนะครับ พวกการรี mana ทั้งหลายอยากให้ไปอยู่ในชุดในส่วนอื่นๆมากกว่าอ่ะแต่นี้ก็ถือว่าใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนเพราะมันแค่ สิบห้า x เอง มาดูในส่วนของ gem กันบ้างนะครับ อย่าง gem อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมก็ research มาประมาณนึง แต่ว่าอาจจะมี gem ที่ดีกว่า ถ้าสมมติมีดีกว่า แชทสามารถแนะนำลงในคอมเมนต์ได้เลยแบบ เอ้ยผมใช้อันนี้อยู่ค่อนข้างโอเคเลย โอเคในด้านไหนไหนไหนอะไรเงี้ย พิมพ์มาเราจะได้แชร์ให้คอมมู Mercenary ของเราเนี่ยเติบโตได้นะครับ เพราะว่าผมแอบเคืองที่มีคนบอกว่า Mercenary สายระเบิดเป็นสายที่ ดี พี เอส แย่ทั้งที่จริงๆมันแรงมาก แต่แค่มันอาจจะเล่นยากหน่อยเวลาเจอมอนที่ mobility สูงๆเท่านั้นเอง ก็คือคุณต้องรู้วิธี set up เวลาเจอมอนที่เคลื่อนที่เร็วแค่นั้นเอง อ่ะ ไล่ไปเลยดีกว่า ไม่เสียเวลาละ Emergency Reload นะครับ อันนี้ก็จะใส่เป็น Premeditation นะครับ กับในส่วนของ Ingenuity นะครับสอง skill นี้ก็คือทำให้ Damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ลด cooldown นั่นเอง นี่ไม่ได้สำคัญมาก แต่ว่านี่มาตรงนี้ก่อน ไอ้ skill เราเนี่ยช่วงแรกๆเราจะยังไม่ได้มี สาม ช่องเนาะเราต้องหาที่เจาะก่อน ดังนั้นผมจะแนะนำว่า สอง skill แรกที่ควรใส่เป็นอะไรแล้วกันนะครับ เดี๋ยวตอนที่คุณขึ้นมาถึง สาม ช่องเดี๋ยวคุณจะค่อยๆค่อยๆรู้ไปเอง สอง skill แรกที่ควรใส่นะครับของ Explosive Grenade ก็คือ Concentrate Effect นะครับ skill นี้จะทำให้อ่าระยะระเบิดแคบลง แต่ทำให้ damage แรงขึ้น คุณดูใส่กับไม่ใส่ ดูดิ อันนี้คือไม่ใส่เหลือ สองพันเก้าร้อย ใส่ปุ๊บแม่งเป็น สี่พันหนึ่งร้อย โคตรแรงอันนี้ แล้วก็ Scatter Shot Scatter Shot เนี่ยคือมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะลดทำลดให้ damage ดูน้อยลงเว้ย ถ้าผมถอดเป็น ห้าพันหนึ่งร้อย เลย แต่ว่าข้อดีคือมันทำให้เรายิงระเบิดแถมออกไปอีก สอง ลูก แปลว่าอะไร แปลว่า Scatter Shot จากปกติยิง หนึ่ง ลูก จะกลายเป็น สาม ลูกในช่วงแรก ดังนั้นใส่เถอะ เพราะว่าการที่มันเป็น สาม ลูกเราเคลียร์มอนได้ดีกว่าอยู่แล้ว มันลด ยี่สิบ ต่อลูกแต่มันออก สาม เท่ากับ แปดสิบคูณสาม สองร้อยสี่สิบ ก็แรงกว่า หนึ่ง ลูกอยู่ดี ประมาณนี้ อันนี้คิดคิดแบบคร่าวๆ ถูกผิดยังไงเดี๋ยว เดี๋ยวไว้recap กันในคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อ่ะ แล้วก็ตอนที่คุณเจาะ สาม ได้นะ คุณก็จะอยากใส่ payload เข้าไป เพราะว่า payload เนี่ยครับทำให้ cooldown recovery rate ช้าลงเหรอ ใช่ปะเออ มันน่าจะ reduce อืม ใช่ใช่ มันน่าจะ reduce ก็คือหมายถึงว่า cooldown จะนานขึ้นหน่อย แต่ว่า grenade ที่เราโยนออกไปมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะระเบิด ที่จะทำงานอีกครั้ง มันจะเป็นภาพที่แบบตึมๆแล้วแถมตึมๆอะไรเงี้ยดังนั้นมันแรงมาก เวลาตีบอสเคลียร์มอนอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างเห็นภาพเลยนะครับ มาต่อกันในส่วนของ Flash Grenade มันเลื่อนได้ไหมอ่ะ ผมอยากเลื่อนอ่ะ เลื่อนขึ้นไปไม่ได้ช่างมัน ผมจะไล่ไปพยายามไล่ไปในตามเลเวลแล้วกันนะครับ Flash Grenade นะครับ จะเป็น skill ที่เราได้ถัดมาเลย Flash Grenade เนี่ยเราใส่เป็น Overpower นะครับ แล้วก็เป็น Second Wind อย่างที่ผมบอก เพราะว่า Overpower ทำให้ stun ไวขึ้น ส่วน Second Wind เพิ่มชาร์จ เพราะว่าเดิมๆเนี่ย Flash จะมีแค่ สอง ชาร์จเท่านั้นเอง พอมันมีแค่ สอง ชาร์จเนี่ย การใช้งานกับบอสไม่พอนะ ไม่พอผมพูดเลย เราต้องการให้มันมีหลายชาร์จเพื่อที่จะสามารถอัด stun บอสใน rotation นั้นๆเพื่อยิงบอสฟรี อันนี้สำคัญมาก แล้วมันเป็นท่าที่ป๊อปเร็วแฟลตมันมีเอ่อ fuse time มันไม่ถึง หนึ่ง วิ โยนปุ๊บแทบจะป๊อปเลยทำให้มอนเสียจังหวะได้มอนชาร์จ skill โจมตีเราเรายิงใส่มันหยุดชาร์จเลย อะไรทำนองนี้นะครับ ก็พอพอขึ้นสล็อตที่ สาม ก็ใส่ Agility เหมือนกัน ก็คือทำให้cooldown รีเร็วขึ้น เพื่อได้ใช้ถี่ขึ้น Infernal Cry ช่วงแรก ๆ ถามว่าดีไหมค่อนข้างดี เพราะ Infernal Cry เนี่ยเราสามารถ Cry ใส่มอนหมู่ได้นึกออกปะ Cry ไปเลย มันเอ่อมัน empower ได้ attack ได้ไฟ damage อืม เพิ่มเพิ่มเพิ่ม damage ไฟนะครับ ก็อันนี้จริงๆใส่อะไรก็ได้หรือไม่ใส่ skill นี้ก็ได้ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นช่วงแรกผมไม่มีอะไรใส่เลยใส่มาเฉยๆอ่ะไปต่อกันที่เอ่อน่าจะเป็น gas grenade ก็คือระเบิดพิษเนาะระเบิดพิษเนี่ยช่วงแรกมันแรงมากเลย แต่ช่วงนี้มัน nerf ลงไปแล้ว แต่มันยังอยู่ในจุดที่ก็ยังแรงอยู่ดีสำหรับการตีบอสเอยหรือการที่จะแบบว่าทำ damage กับมอนส่วนมากแบบเคลียร์เป็นวงกว้างๆก็คือเราเซตพิษไว้ทั้งจออะไรเงี้ยแล้วโยนระเบิดไปจุดเดียวเวลาเราทำระเบิดแตกพิษมันก็จะไล่เป็นไฟไปเรื่อยๆเลย ก็ทำ damage เคลียร์พวกมอนเล็กๆได้ดีนะครับสองอย่างแรกที่เราอยากใส่ก็คือ Corrosion นะครับกับเอ่อใส่อะไรวะก่อนหน้านี้ ผมใส่อะไรวะ น่าจะ Bursting Plague นี่แหละ อืม ช่วงแรก สอง เม็ดนะครับ แล้วก็อันนี้ Long Fuse เพิ่งมาใส่ตอนตอนเจาะเม็ดสาม ใช่ประมาณนั้น ออร่าออร่าช่วงแรกจะใช้เป็นเอ่อ Herald of Ash เลยนะครับ เพราะว่าอันนี้ช่วยเรื่องเคลียร์มอนได้ดีนะครับทำให้มอนระเบิดกันได้ แล้วก็น่าจะต่อกันที่ระเบิดไฟฟ้าเนาะระเบิดไฟฟ้า อันนี้เป็นหนึ่ง skill ที่คนไม่ค่อยชอบใช้กัน แต่ผมไม่แน่ใจว่าเพราะอะไรอาจจะเพราะรู้สึกมันไม่ดีหรือว่าเพราะว่ามันมันปุ่มเยอะเกิน เพราะอย่างผมถ้าถ้าคุณดูคุณดูตรงขวาล่างเนี่ย ถ้าคุณดูตรงขวาล่างคุณจะเห็นเห็นหมดเลยว่าผมใส่ skill ไว้แบบมีระเบิดหมดเลยเว้ยเป็นระเบิดทั้งหมดแล้วก็มีแค่ explosive shot แค่นั้นเอง ดังนั้นระเบิดทุกอันอะเราใช้ มันใช้กันต่างสถานการณ์เว้ยอย่างเช่น อันนี้หลาย ๆ คนน่าจะต้องรู้ไว้ก็คือเวลามอนติดช็อคเนี่ยมันโดน damage แรงขึ้น เออบางทีเราแฟลชมอนเสร็จใช่ไหมมอนโดนแฟลชมอนจะกระเด็นออก พอมอนกระเด็นออกเราโยนไฟฟ้าซ้ำ set up ไว้ สอง ชุดเลย พอมันค่อยๆเดินกลับมันจะโดนช็อคต่อ แล้วมันก็จะโดนระเบิดที่เราโยนทิ้งไว้ อะไรทำนองนั้นครับ ก็คือต้อง adaptive ใช้ตามสถานการณ์ไปเอ่อบางตัวกันไฟเราก็ต้องใช้ damage จากไฟฟ้ากับแฟลชในการฆ่าเอา อะไรทำนองนี้มันมันก็ต้อง adapt อะเนาะมาในส่วนของส่วนส่วนที่เราจะใส่นะครับ ก็พอเปลี่ยนอาชีพเนาะแล้วปลดปลด passive หมดแล้วเราเริ่มใส่ gem ซ้ำได้ เราก็จะเลือกเป็น scatter shot อีกอันหนึ่งเพราะว่าไฟฟ้าให้มันออกหลายลูกค่อนข้างดี อย่างที่บอกพิษมัน nerf ไปแล้ว ดังนั้นพิษเนี่ยหลักๆคือเราต้องการที่มันเป็น area ใช่ไหม การที่มันยิงออกไปหลายลูก area มันไม่ได้กว้างกว่าเดิมมาก เพราะว่ามันมันไม่ได้ยิงแบบ คือถ้าอยากให้มันเป็นควันกว้างๆ เราต้องยิงหลาย ๆ จุดมากกว่าที่จะคาดหวังให้จุดยิงครั้งเดียวออกหลายเม็ดแล้วกว้างกว่าเดิม มันจะไม่ได้กว้างกว่าเดิมเท่าไหร่ แต่ไฟฟ้า ห้า เม็ดมันทำให้มีโอกาสโดนมอนทั้งฝูงเยอะมากขึ้น เพราะว่าระยะมันสั้นกว่า ดังนั้นก็แนะนำนะครับ แนะนำเป็น scatter shot ก่อน แล้วก็อีกอันน่าจะต้องเป็น conduction นะครับ conduction ทำให้มีโอกาสติดช็อคเร็วขึ้นเท่าตัวเลย และใช่ครับด้วยความที่อันนี้อ่า fuse duration เขาก็ไม่ได้เยอะ ผมก็เลือกที่จะใส่เป็น long fuse เหมือนกัน เพราะว่ามันทำให้ damage เยอะขึ้นนั่นเอง Artillery อันนี้ไม่มีอะไร ใส่อะไรก็ใส่ แต่ผมใส่อันที่วางป้อมเร็ว <laughs> แค่นั้นเลย แล้วก็ออร่าที่ สอง หลังจากเรามี Spirit มากพอนะครับ Spirit มากพอเราจะใส่เป็น Attrition นะครับ เพราะว่า Attrition เนี่ยจะเป็น Passive สำหรับการ solo boss เลยแหละว่าได้นะครับ เอาใหม่ <laughs> Attrition จะเป็น Passive สำหรับการเอ่อ solo boss เลยก็ว่าได้ เพราะว่าเวลาเราอยู่อยู่ใกล้ๆมอนตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เราจะทำ damage แรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกๆ สอง วิ สูงสุดได้ที่ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเท่ากับว่าถ้าเรายืนแช่สู้กับบอสตัวนั้นสักประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อย วินาทีหรือ หนึ่ง นาทีกว่าๆเนี่ย เราจะตีบอสตัวนี้แรงขึ้นประมาณ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันมีแต่ข้อดี เพราะเราเราไม่เราไม่ได้เล่นสุดระยะอยู่แล้วปกติคือเกมนี้เวลาสู้บอสก็ต้องต้องเล่น close fight เนาะ อ่ะเรามาที่ skill สุดท้ายนะครับ skill สุดท้ายคือ Cluster Grenade นะครับ โอ้ไม่ผมข้าม Oil Grenade ไป เพราะว่ามันดันไปอยู่ข้างบนเนาะ Oil Grenade นะครับ จะใส่เป็นเอ่อ Encumbrance นะครับ Encumbrance จะทำให้เวลามอนโดน oil ของเราติด slow ไปด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ Strip Away Strip Away ทำให้ Exposure ของ skill นี้มีเอฟเฟกต์มากขึ้น ซึ่งอันนี้มันมันเจาะไฟไง ออยมันเจาะไฟ เราใส่นี่เพิ่มอีก สามสิบ ก็จะส่งผลได้ดีนะครับ แล้วก็เม็ดสามผมใส่เป็น Fiery Death เวลามอนตายแล้วติดเอฟเฟกต์อยู่ได้ติดเอฟเฟกต์ Ignite อยู่ จะระเบิดตัวเองต่อนะครับ ก็จะทำ damage กับพวกมอนชื่อเหลืองได้ดี เพราะว่าลูกมันตาย แต่ว่าตัวมันยังอยู่มันก็โดนระเบิดไปด้วยนะครับ แล้วก็จบที่ Cluster Cluster ไม่มีอะไรมาก เราก็ใส่เป็น Payload Second Wind แล้วก็ Concentrate นะครับ เน้น damage เหมือนกัน เพราะว่าอันนี้ชาร์จไม่เยอะ เริ่มมามี สองชาร์จเท่าแฟลตเลย ดังนั้นด้วยความที่cooldown มัน สิบหก วิ เราเลยจำเป็นต้องเพิ่มชาร์จให้มันเล่นหน่อย อ่ะ จบกันกับเรื่อง skill นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู Passive Tree Passive Tree นะครับ ผมเล่นเป็น Gemling เนาะ ทีนี้หลาย ๆ คนก็จะรู้สึกว่า เอ๊ะแต่ช่วงแรกน่ะ ช่วงแรกเราไม่รู้ว่าเราจะหาแต้มจากไหนเนาะ ถ้าเรายังไม่ผ่าน Chaos หรืออะไรไอเรื่องวิธีไปหาแต้มที่ สาม กับ สี่ เนี่ย ไปลอง Search YouTube Search Google กันดู ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ ทุกคนหาได้แน่ ๆ เพราะว่าถ้าให้อธิบายให้เอาใหม่ ถ้าให้อธิบายคลิปมันจะเริ่มยืดเยื้อละ อ่ะ เอาเป็นว่าตอนคุณได้ สอง แต้มแรกมาตอนเป็นอาชีพอะคุณอาจจะอัพมาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ เอา Quality Skill มาเล่นก่อน แล้วค่อยรี ตอนที่คุณมีสี่แต้มมาอัพฝั่งนี้แทน เพราะว่า Gem Stud เนี่ยเก่งมาก คุณจะสามารถใช้ Support Gem ซ้ำได้กับ skill ที่คุณมี เม็ดละสองเม็ดละสอง skill อ่ะ ก็คือสามารถอย่างเช่นแบบเอา payload ไปใส่สอง skill อะไรเงี้ย ปกติคลาสอื่นเขาทำกันไม่ได้ไง มันเลยเก่งมากนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติเราได้มาอีก สี่ แต้มเนาะ อีก สี่ แต้มที่น่าสนใจจะเป็นในส่วนของ Implant Gem ก็ดีครับ Implant Gem หรือ Advanced นี่ก็ได้ เพราะว่าอันนี้ก็จะทำให้เอ่อ skill skill ใช้ mana น้อยลง ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ Cost of Skill ไม่แน่ใจเหมือนกันอันนี้อ๋อหรือไม่ก็ถ้าสมมติไป Defensive หน่อยก็นี่เลย Infusion อันนี้ก็คือจะทำให้คุณถึกขึ้นนั่นเอง ส่วนใครที่อยากไปเล่น gem อาชีพอื่นนะครับ ก็จะมี Adaptive อันนี้จะทำให้ requirement ที่ gem require อย่างเช่นปกติคุณจะเล่น gem สายเวทคุณต้อง int ถึง เจ็ดสิบเก้า นะ อะไรทำนองนี้ แต่ถ้าคุณอัพถึงเนี้ย มันไม่สนเลย มันจะเอา stat ที่เยอะสุดของคุณ ซึ่งส่วนมากจะเป็น strength หรือไม่ก็ dex อยู่แล้ว มันจะเอาไปคิด แล้วก็จบก็ใส่ gem ได้เลย สบายๆ นะครับ แล้วก็มาในส่วนของ passive เนาะ passive เรามาดูว่าช่วงแรกๆเราอัพอะไรกันบ้างนะ เราจะเริ่มจากเส้นนี้ครับ เราต้องการ attack speed มากๆ แต่ใครจะอัพเป็น projectile มาก่อนก็ได้ไม่ว่ากัน แล้วเดี๋ยวค่อยไปแงะเม็ดออกนะครับ เราลงเส้นนี้มาเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าผมลงยังไงบ้างนะ ผมลงเส้นนี้ แล้วผมทะลุมานี่เลย area of effect เห็นปะมาเม็ดนี้ก่อน เอาเอา เอ โอ อี กว้างได้ cooldown อ่ะได้ cooldown ปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมาตรงนี้ปุ๊บปุ๊บสอง node เนี้ยจะไปซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้ get ไหมคุณจะไปซ้ายก่อน คุณจะไปขวาก่อนแล้วแต่สะดวกเลย คือถ้าไปขวา คุณจะได้ damage แรงขึ้นกับมอนที่เลือดน้อย เลือดน้อยปุ๊บโดนแรงเลย แล้วก็เอ่อทำให้ stun เร็วขึ้นด้วยเวลาเลือดน้อย เวลาเวลาบอสเลือดน้อย มอนเลือดน้อยนี่คือแบบเราโยนแฟลกทีเดียวแทบจะล้มไปเลยครับ ส่วนฝั่งนี้ถ้ามาก็จะได้ เอ โอ อี เหมือนกันสำหรับคนอยากได้ระเบิดกว้าง มันก็แล้วแต่ อาวุธเรานับเป็น two hand weapon นะครับ ดังนั้นพวก status เอ่อพวก node ที่เพิ่มความแรงของ projectile เพิ่มความแรง crossbow เพิ่มความแรงอาวุธสองมือเราได้ทั้งหมดเลย ถ้าใครยังไม่ชัวร์ก็กดอัพดูก็ได้แล้วกดเทียบกับ skill ได้เลยนะครับ อ่ะ node นี้เราจะลงมาอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อลงมาตรงนี้แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าไปเอา cluster bomb cluster bomb เนี่ยทำให้ระเบิดฟิวส์ช้าลง ระเบิดแตกช้าลง แต่เรายิงระเบิดเพิ่มอีกหนึ่งลูกอ่าทีนี้มันเริ่มโหดแล้วไง cluster จากที่แบบว่าตอนแรกมาหนึ่งลูก เราใส่เพิ่มไป scatter ได้เป็นสาม ได้เป็นสามปุ๊บอัพไอ้นี่กลายเป็นสี่ ใส่ธนูระเบิดปุ๊บกลายเป็นห้าโอ้โห แม่ง ยิงกันขี้แตก อ่ะ แล้วก็ grenade บวกหนึ่ง cooldown use อันนี้ผมไม่แน่ใจมันหมายถึงยังไงวะ แต่ว่ามันสุดสายพอดีผมก็เลยอัพนะครับ Grenadier อาจจะหมายถึงว่าใช้ได้เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งครั้งมั้งนะ น่าจะประมาณนั้น น่าจะประมาณนั้น นี่ก็คือเป็นเป็นวงที่แบบว่าสำคัญนะครับของสายระเบิดเนาะ แล้วลงมาปุ๊บ อันนี้เอาก็ดีไม่เอาก็ได้ แต่ส่วนตัวผมเอาเพราะว่ามันวิ่งเร็ว วิ่งเร็วดีเสมอ ลงมาเลี้ยวขวาก่อนเลย เลี้ยวขวาไปขึ้นตรงนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ทำให้ระเบิดแตกไวขึ้น มันจะไปหักล้างกับตรงนี้นิดนึง มันก็ยังแบบว่า เออ มันไม่งั้นทั้งวันไง แล้วมันได้ damage ระเบิดอีกนะครับ อีกยี่สิบสี่เนาะ แล้วลงมานี้เอา cooldown นิดนึง ลงมาอีกปุ๊บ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  มาตรงนี้ ตรงนี้ได้ projectile damage ก็อย่างที่บอกว่ามันจะได้ระเอ่อได้ความแรงระเบิดด้วย แล้วก็อ่านี้ทำให้สถานะของ projectile เราติดง่ายขึ้นก็คือความอ่าสถานะระเบิดนั่นแหละ ลงมานี้ปุ๊บ ขึ้นมานี้ครับ มาเอา attack speed แล้วก็คุณจะเห็นรูปหน้าไม้ตรงนี้ คือตัวนี้ผมให้สังเกตกิมมิกก่อน มันจะเป็นรูปอาวุธเลย อันนี้เป็นรูปดาบใช่ไหมอันนี้เป็นรูปรูปรูปเชี่ยอะไรวะ รูปโล่รูปเกราะแล้วกันอะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปหน้าไม้ เนี่ยเห็นป่ะมันมีมันมีอันนี้เป็นรูปหอกรูปธนูอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือมันจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกันเนาะ ดังนั้นตรงนี้เราก็จะเอา damage crossbow ก่อน ซึ่งจริงผมอัพได้อีกเม็ดหนึ่ง แต่ผมจะไม่อัพอันนี้ ไม่ได้จำเป็นกับเรา เราไม่ได้เล่นสายยิง แต่ลงมาตรงนี้ คุณจะเห็นของดีเลย repeating explosive ระเบิดมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่จะระเบิดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเรามีบางเม็ดเราใส่ payload แล้วมันก็ระเบิดอยู่อย่างนั้นอะ ขี้แตกอะครับ แล้วได้ damage ระเบิดด้วย อันนี้คือ path ล่างที่ผมกดอัพมา แล้วมีประโยชน์ก็คือมีประมาณเท่านี้ ไอ้ส่วนเสริมเนี่ยใครอยากเติมตรงไหนเติมได้เลยนะครับ ลองลองลองดูตาม main idea ตัวเองอย่างเช่นแบบเรารู้สึกว่าเออจริงๆถ้า reload crossbow เร็วอีกนิดนึงก็จะดีอะไรเงี้ยเราก็อัพอันนี้ก่อนก็ได้จนกระทั่งเราได้ไอ้ emergency reload มาเราก็ค่อยมาถอดออกได้เหมือนกันนะ มาในส่วนเส้นบนกันบ้างเส้นบนเนี่ย เส้นบนจะมี node ที่จำเป็นอยู่เหมือนกันนะ พอเราเลี้ยวขวามาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นพวก attack speed นิดหน่อยๆอ่าอันนี้อันนี้มันทำให้ตีช้านะ โทษที แต่มันทำให้แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ accuracy อันนี้ว่ากันว่าระเบิดจริงๆมันก็หลบได้ มีจังหวะที่มันไม่โดน damage อันนี้ถูกผิดยังไง correct ให้ผมได้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เอา blur ครับ เพราะว่าเราเอา move speed เนาะ แล้วอนาคตถ้าแบบอยากมาอัพ move speed อีกมาอัพได้ มาเพิ่มตรงนี้ได้เลย ได้อีก move speed เป็นอะไรที่แจ่มมาก แล้วก็ถ้าสมมติลงข้างล่างหมดแล้วใช่ไหม คุณอาจจะขึ้นบนมาเพื่อเอานี้ projectile speed attack speed อะไรพวกเนี้ยคือเราใช้หมดเลยเว้ย attack speed projectile damage เห็นตรงไหนกดตรงนั้นได้เลย นั่นแหละก็ไปลอง adapt กัน เพราะตอนนี้ point ผมยังน้อย ผมอาจจะยกตัวอย่าง full build ให้ไม่ได้ แต่คิดว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอยู่เนาะ ก็จะเป็นเส้นประมาณนี้นะครับ ใครอยากไปเพิ่มตรงไหนลดตรงไหน อันนี้แล้วแต่เลย เพราะว่าบิวผมก็ไม่ได้ดูใครมา ดังนั้นมันก็จะอาจจะแบบไม่เหมือนชาวบ้านนิดนึง แต่ว่าเท่าที่เล่นมาไม่มีปัญหาเลยนะครับผม passive ประมาณนี้ ในส่วนของสวมใส่กันบ้าง ของสวมใส่ยังไงก็ต้องเป็น Bombard Crossbow ครับ ถ้าสมมุติอยู่ act แรกชื่อ Bombard Crossbow เฉยๆ ถ้ามา act act Cruel ก็จะเป็น Advanced Bombard Crossbow ซึ่งจุดเด่นของมันก็คือการที่ Grenade Skill Fire and Additional Projectile หมายถึงว่า Grenade จะยิงเพิ่มอีกหนึ่งลูกเสมอ อ่ะ แค่นี้ก็มากพอแล้วเพราะมันไม่มีหน้าไม้อื่นที่ทำอย่างนี้ ออฟหลักที่เราใช้ก็คือฟิสิกส์นะครับ Physical Damage เปอร์เซ็นต์เนี่ยเอาสูงๆเลยยิ่งสูงยิ่งดี เพราะว่ามันจะยิ่งแรงนะครับ แล้วก็เอ่อออฟรองลงมาเป็นเพิ่ม damage ไฟหรือไม่ก็ damage physics ก็ได้ ส่วนไอ้ส่วน suffix ข้างล่างอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องออฟก่อน option จะมี prefix กับ suffix Prefix เปรียบเสมือนออฟหลัก ซึ่งจะค่อนข้างตรงกับชิ้นนั้นๆ อย่างเช่นถ้ามันเป็นอาวุธมันก็จะต้องบวกพลังโจมตีอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นใช่ไหม suffix จะเป็นค่ารองครับ ค่ารองก็อาจจะแบบหมายถึงว่าเพิ่ม status ให้เอ่อรี mana หลังค่า attack speed อะไรทำนองนี้ครับ เอานี้เรียก suffix เหมือนถ้าเป็น part เกราะการเพิ่ม armor เพิ่มเลือดอะไรพวกนี้จะนับเป็น prefix เนาะ suffix ก็จะเป็นพวก strength int อะไรทำนองนี้การเพิ่ม item drop blah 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 การเพิ่มรีเลือด การกันไฟพวกนี้เป็น suffix หมดเลย อ่ะ อันนี้คือหลักๆการทำของนะ ซึ่งผมจะไม่ลงลึกมากแล้วกัน เพราะของผมแม่งก็ยังไม่ตัน ดังนั้นเราเราเอาแค่เรื่องบิวบิวชุด เอ่อ บิวบิวอาวุธ บิว skill แล้วก็ pass passive ไปเล่นกันก่อนนะครับ ก็จริงๆคร่าวๆมาประมาณนี้ แต่เดี๋ยวผมจะเอาไปเล่นให้นิดนึงแล้วกันนะครับ ว่าเวลาเคลียร์มอนเราเล่นประมาณไหน เราเล่นยังไงอะไรอย่างงี้ฮะ คือต้องอธิบายก่อนว่าเราต้องรู้จักตัวละครของเรารู้จัก range ของเราอย่างเช่น ถ้าสมมุติผมเดินมา แล้วผมรู้หรือไม่รู้ก็ตามว่าเอ้ยข้างหน้าจะมีมอนนะ แต่เราเรา consume assume ได้ว่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็ต้องมา เราสามารถยิงระเบิดรอได้เลยเว้ย
Campers managed to make it to
อะไรประมาณเนี้ยนึกออกปะเนี่ยคุณไม่เห็นมอนใช่ไหมคุณไม่เห็นมอน แต่คุณรู้สึกว่ามันทางโล่งๆอ่ะคุณยิงควันเซตเปิดก่อนเลยก็ได้ อ่ะทางตันทำกูดูแย่อีกแล้วอ่ะไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ยิงก่อน ไม่รู้ยิงก่อน อ่ะยิงไป เพราะยังไง mana เราไม่หมดอยู่แล้วเว้ย ถ้าเรามี op ดีๆนะ op ไม่ดีก็เดินเข้าตลาดเอา Exalt Off ไปดึงเอาครับเนี่ยจะเห็นว่าผมเป็นคนที่ยิงมั่วยิงซั่วมากเลย ผมยิงไปเรื่อยอะถ้าสมมติคุณไม่อยากให้ระเบิด อ่ะ อันนี้ผม test ให้ สมมติคุณรอระเบิดระเบิด นาน นานใช่ไหมอ่ะ แต่คุณสามารถเอา explosive จุดอย่างเงี้ย จุดได้เลย skill หลักๆที่เราใช้ก็จะมี cluster แล้วก็ในส่วนของ โอ้ กล้องผมบังน่ะ จะมี explosive กับ cluster นะครับ เวลาเรายิงสอง skill แล้วเรากดจุดก็จะประมาณนี้ คุณนึกว่าคน คนแถวบ้านจุดพลุแม่งเครียดเลย
Why is it warm?
นั่นแหละประมาณนี้ เห็นเสียงมอนมากลัวมันเข้า เอาแฟดดักไว้ก่อนเลย แฟดก็ damage ดีนะ เป็นอีกหนึ่ง skill damage หลักได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าแบบมอนมันเยอะมากๆจริงๆแล้วเรารู้สึกเราเริ่มเครียดแล้ว เราเริ่มเครียดแล้ว เราแบบไม่ไหวไม่ไหวอย่างเงี้ย เนี่ยคุณแฟลชเห็นมันยกแขนปะพอมันโดนแฟลชมันโดนช็อคมันหยุดเลยเว้ย มันแบบหยุดทันทีอ่ะ อุ้ย what the hell มอนเหรอนะ ไม่เห็นโทษที หลอนกับคิเมล่าตัวเองไง มานาหมดคุณก็กดขวดเอาแต่ว่าโดยส่วนมากนะครับจะไม่หมดถ้าไม่ได้ยิงเล่นยิงยิงซั่วแบบผมนะครับยิงมั่วยิงซั่ว เนี่ยคุณแบบยิงแฟดเปิดไว้ก่อนได้เลยแฟดเป็น skill ที่แบบมันวนเรื่อยๆอ่ะดังนั้นเราใช้เพื่อ save ตัวเองเนาะเราไม่ได้อยากเอาตัวเข้าไปถูเสมอต้องบอกงี้ อ่านี่มอนชื่อเหลืองอุ๊ย Jesus Christ
No mana.
ตายแล้วเห็นปะ คือมันแรงมากอ่ะ แต่แค่แบบคุณต้องมีสติกับตัวเองนิดนึงอ่ะคุณต้องรู้ว่าถ้ามอนชิดทำยังไงอย่าโลก มอนชิดปุ๊บแฟดทิ้งก่อนอ่ะมอนชิดแฟดเห็นไหมมันชะงักเรามีจังหวะถอยเวลามอนอัดเราเข้ามุมก็เหมือนกันมอนอัดเราเข้ามุมเราสามารถแฟลชแล้วก็ถอยได้นะครับ จะเป็นประมาณอย่างนี้อ่ะสมมติโอ๊ยโอ๊ยโดนอัดโดนอัดแฟดเลยแล้วคุณกิ้งสวนอะไรอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน อ่ะตัวใหญ่ง้างแขนง้างไม่เคยเสร็จหรอกพวกนี้บอกเลย
Where did I go?
เล่นมาผมเจอข้อเสียก็คือ เวลาเราเจอมอนที่ mobility สูงๆ แล้ว skill เรายังไม่พร้อมเนาะอย่างเช่น ยกตัวอย่างจะเป็นบาบาร่า บาบาร่าจะเป็นมอนตัวแรกที่เราตีก่อนเข้า map เปลี่ยนคลาสนะครับ มอนที่เราต้องตีก่อนเข้า map เปลี่ยนคลาสก็ บาบาร่าก็จะเหนื่อยนิดนึง เหมือนเราเหนื่อยกับแม่ง แม่ง warp อยู่นั่นเลยเฮีย แต่ว่าพอ skill เราเยอะแล้วกลับไปสู้อีกทีบาบาร่าก็ไม่เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่นะผมพูดเลยเพราะว่ามัน stun ไวมากครับ คือคลาสเราเป็นคลาสที่แบบแปลกดี เป็นสาย โจมตีไกลที่ มี stun ที่ใช้งานง่าย เป็น stun แบบผลักงอนทิ้งด้วยอะไรด้วยมั่วตัวไปหมด
Need more mana. No mana.
อ่ะผมลืมตั้งป้อมให้ดู ตั้งป้อมก่อนอ่ะ ป้อมก็จะขึ้นอย่างงี้ เห็นปะมันก็ยืนตีกับป้อมเรามันเมาเว้ย damage ป้อมมันไม่เยอะ แต่เรื่องการ distract มันดี อ่ะเดี๋ยวผมรอ skip เข้าไปตีบอสให้ดูแล้วกันนะครับ หาบอสก่อน ออกเกมมี iframe นะ ศึกษาเรื่อง iframe มันด้วยนะครับ กิ้งให้ตรงจังหวะโอกาสรอดก็จะเยอะนะ
Simple enough. Need more mana. No mana.
Out of mana. Need a sec. Your job's long over, me old mate.
อืมมันเล่นประมาณนี้แหละคือคุณจะเซต
Take a rest.
คุณจะเซตน้ำมัน เซตควัน smoke อะหมายถึงหมายถึง poison เอ้ยแก๊สไอ้เหี้ยชื่ออะไรวะแต่คุณจะเซตสองอย่างนี้แล้วก็สแปมระเบิดเข้าไป spam spam ตราบใดที่บอสยังไม่เข้ามาก็ ไม่ต้องกังวลครับ แต่ว่าแนะนำให้เล่นใกล้บอสไว้ดีที่สุด ถึงมันจะแบบว่าต้องใช้ความชินนิดนึงก็คือเห็นไหมว่าตอนแรกอะผมอยู่ไกลแล้วผมมองไม่เห็นว่ามันจะทำอะไรเพราะพื้นเราระเบิดตลอดเนาะแต่ถ้าเราอยู่ใกล้อะเราจะเห็นเอ่อโมเดลตัวละครเราอะอยู่ใกล้กับบอสแล้วมันมันเห็นชัดกว่าเวลาเขาจะเริ่มทำอะไรสักอย่างเราสามารถกลิ้งอยู่รอบตัวเฮ้ยไอเสานี่คือบอสใช่ไหมบอสจะตีมาทางเราเราสามารถ roll back ใส่มันอย่างเงี้ย roll in roll in เออวนๆอย่างเงี้ย roll in spam roll in spam roll in spam อะไรทำนองนี้ฮะ เนี่ยคร่าวๆวิธีเล่นประมาณนี้เห็นไหมว่ามันไม่ได้มันไม่ได้ยากแล้วก็เอาจริงๆอันนี้คือผมต้องสารภาพตามตรงว่าเสื้อผมมันกากสัตว์เลยแล้วผมยังไม่ได้ทำของใหม่สักทีนะครับทำแต่อาวุธก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมโดนแรงดูนี่ <laughs> นั่นแหละมันก็เลยลำบากนิดนึงไอ้ว่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับบิวนี้ก็จริงๆเอาเอาไปเล่นตามกันได้แล้วผมผมก็ยินดีแชร์ให้ทุกคนด้วยถ้าสงสัยอะไรมาถามกันใน stream เนาะไว้เจอกันครับแล้วก็อย่าลืมฝากไว้กับ Richman Shop ด้วยช่วงนี้ ช่วงนี้นี่ลดราคาอยู่คลังลดราคาอยู่ถ้าใคร อยากที่จะหาทรัพยากรไปปั้นตัวนะครับแนะนำให้เติมพรีเมียมแล้วก็เอาของลงขายในเว็บเอาขายถูกๆก็ได้อย่างน้อยเราได้เม็ด X มาแล้วก็ไปซื้อของมาให้ตัวเราเก่งขึ้นได้นะครับฝากไปด้วยครับไว้เจอกันสำหรับ พี โอ อี ครับไปละ